ว่าด้วยต้นตรงปลายคด คำว่าภิกษุในเบื้องต้น ได้สมญานามว่าเป็นบัณฑิต อธิบายว่า ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ ได้รับการสรรเสริญเกียรติคุณว่า เป็นบัณฑิต คือเป็นผู้ฉลาด มีปัญญา เป็นพหูสูตร มีถ้อยคำไพเราะ มีปฏิภาณดี เป็นผู้ทรงจำพระสูตรบ้าง เป็นผู้ทรงจำพระวินัยบ้าง เป็นพระธรรมกถึกบ้าง เป็นผู้ได้เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติบ้าง ในเบื้องต้น คือในคราวที่เป็นสมณะ ซึ่งผู้คนรู้จักกัน รู้จักกันทั่ว ชื่อว่าได้สมญานามอย่างนี้ รวมความว่าภิกษุในเบื้องต้น ได้สมญานามว่าเป็นบัณฑิต คำว่าอธิษฐานการเที่ยวไปผู้เดียว อธิบายว่า ได้อธิษฐานการเที่ยวไปผู้เดียว ด้วยเหตุสองประการคือ หนึ่ง ช่วยด้วยการบวช สอง ด้วยการละความคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ภิกษุอธิษฐานการเที่ยวไปผู้เดียวด้วยการบวชเป็นอย่างไร คือภิกษุตัดความกังวลเรื่องการครองเรือนทั้งหมด ภิกษุอธิษฐานการเที่ยวไปผู้เดียวด้วยการบวชเป็นอย่างนี้ ภิกษุอธิษฐานการเที่ยวไปผู้เดียวด้วยการละความคลุกคลีด้วยหมู่คณะเป็นอย่างไร คือภิกษุนั้น เมื่อเป็นนักบวชแล้วอย่างนี้ผู้เดียว ได้ใช้สอยเสนาสนะที่เป็นป่าละเมาะและป่าทึบอันสงัด ภิกษุอธิษฐานการเที่ยวไปผู้เดียวด้วยการละความคลุกคลี ด้วยหมู่คณะเป็นอย่างนี้ รวมความว่า อธิษฐานการเที่ยวไปผู้เดียว คำว่าต่อมาเธอประกอบในเมถุนธรรม อธิบายว่า ธรรมเนียมของอสัตบุรุษ คือธรรมเนียมของชาวบ้าน ชื่อว่าเมถุนธรรม เพราะเหตุนั้นจึงตรัสเรียกว่าเมถุนธรรม คำว่าต่อมาเธอประกอบในเมถุนธรรม อธิบายว่า ต่อมาเธอก็บอกลาพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์สิกขา กลับมาเป็นคฤหัสถ์ ประกอบคือ ประกอบทั่ว ประกอบทั่วถึง ประกอบพร้อมในเมถุนธรรม รวมความว่าต่อมาเธอประกอบในเมถุนธรรม